เมื่อนักชกไทยครับไปเยือนนิวซีแลนด์ครั้งแรกครับ ชาวนิวซีแลนด์นึกว่าเป็นนักมวยประกอบรายการธรรมดาครับ นักชกชาวนิวซีแลนด์พ่อหนุ่มผมยาวผู้นี้เลยคิดว่าน่าจะชนะอย่างง่ายๆครับ นี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับกางเกงสีขาวนี่คือนกหวีด เดวี่ครับ มาเจอกับทางด้านของแซมมาสเตอร์ครับในกางเกงสีดำครับพ่อหนุ่มผมยาวรูปงามเขางามผู้นี้ที่กำลังไหว้ ครูมวยไทยอยู่กลางเวทีครับ ทั้งคู่ครับเจอกันในศึก ของทรงชัยนะครับศึกของโปรโมเตอร์ทรงชัยที่ ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ในการเจอกันระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยจากนิวซีแลนด์ครั้งแรกนะครับ วันเดือนปีนี้ข้อความไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณปี 2538 39 หรือ 40 นะครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับดูครับแหมการไหว้ครูของแซมมาสเตอร์ผู้นี้ไม่ธรรมดาทีเดียวครับ ถ่ายทอดสดครับที่ช่อง 9 อสมทนะครับนะที่ตราด้านล่างเลยครับ สำหรับท่านที่เข้ามาครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coachcheirtv ครับนี่คือช่องพากย์มวยไทย ในใช้ ภาษาทองแดงครับใช้ภาษาใต้ครับในการประกอบ นะครับการพากย์นะครับหนึ่งเดียวคนนี้ครับ Coach Cheirtv ครับ Coach Cheirtv ครับหรือวิชิตสมบูรณ์นะครับ ปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านเสียชีวิตที่เกาะสมุยนะครับในขณะที่ท่านกำลัง เรียกว่าสอนมวยอยู่นั่นเองนะครับก็แสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับ หนึ่งในนักมวยไทยในตำนานของเรานะครับ ตอนที่ไปนิวซีแลนด์นี่ตอนนั้นคือ เรียกว่าสื่อของนิวซีแลนด์นี่ยังไม่ได้รู้จักมวยไทยมากเท่าไหร่เราเลยไปจัดมวยไทยที่นั่นครับเพื่อให้เขารู้จักมวยไทยครับเพราะฉะนั้นนี่เขาเลยคิดว่านกหวีดนะครับเป็นแค่นักมวยประกอบรายการธรรมดาครับ เอามาดูดีกว่าครับว่าแซมมาสเตอร์ผู้นี้จะมีอะไรให้เราดูครับ ออกแข้งขวาไปครับนกหวีดครับ ขวามาครับแซมมาสเตอร์ยกที่หนึ่งครับ นกหวีดครับเจ้าของแชมป์ราชดำเนินครับ2 สมัยนะครับและก็แชมป์ของสภามวยไทยโลกนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับขยับเดินเข้าหาครับนกหวีดครับแข้งขวาเจาะขาโคนยางครับลูกเตะโคนยางให้ตาลล้มครับจังหวะนี้ร้อยครับร้อยครับ แม่ดูแซมมาสเตอร์ผู้นี้ครับตั้งการนี่ยกไหล่ขึ้นมา บังคางเลยนะครับยกไหล่ซะสูงเลยครับถือว่าใช้ได้ครับ จังหวะนี้ครับ แคบเดินเข้าหาครับ ว่ายังไงดีครับกรรมการสับมือชกครับ หมัดมาเจอแข้งคืนครับ แคบเดินเข้าหาครับนกหวีดครับ เรียกว่าตามบทตามบี้ครับซ้ายแป๊บในครับฉัดเข้าไปครับฉัดซ้าย ชัดขวามาชัดซ้ายมาไม่โดนครับทางของแซมมาสเตอร์ นกหวีดนี่ตามยิกเลยครับตามยิกนี่คือตามไล่ครับแซมมาสเตอร์นี่แล่นเลยครับครั้งนี้เอาแข้งขวาครับ จากนกหวีดครับโค่นยางครับสูงเหมือนต้นยางก็ต้องโค่นยางลงมาให้ล้มครับแหม เดินเข้าห้าครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้าย ชัดซ้ายไปเมื่อสักครู่ครับ ลงนี้ครับแซมมาสเตอร์ก็เรียกว่าดูชั้นดูเชิงไปก่อนครับนกหวีดครับแข้งซ้ายสาดไปครับ ซ้ายนี้ไม่ถึงดีครับกรรมการต้องเข้ามาบอกเลยว่าชกกันน้อยบ้าวชกกันน้อยน้องบ่าว ชกกันหน่อยครับน้องบ่าวนะครับ แหม มาโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ชาวต่างชาติได้ดูครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขยันออกอาวุธหน่อยครับ เก็บเดินเข้าหาครับเย็บซ้ายครับจากนั้นของแซมมาสเตอร์ นกหวีดครับเหยียบเข้าไปครับ เหยียบไปแค่แค่ครับเหยียบไปแค่แค่เหยียบไปแค่แค่คือขยับเข้าไปใกล้ๆครับ แข้งซ้ายครับเตะพับในครับเมื่อสักครู่ครับขวาครับโคนยางอีกแล้วครับ ฉัดโคนยางให้ตาลมันล้มครับ เก็บเดินเข้าหาครับ เหยียบซ้ายครับจากนั้นของแซมครับ เตะพับในครับฉัดพับในไปทางด้านของนกหวีดฉัดขวาครับเหมือนแซมจะเริ่มมีอาการเจ็บขาครับ แม่สงสัยติดเจ็บข้าสงสัยติดเจ็บข้าแม่เริ่มมีอาการพลือโชครับ อาการพลือโชคืออาการแปลกๆครับถีบซ้ายครับแซมครับ นกหวีดเดินบทเดินบี้เข้าหาครับแข้งซ้ายครับนี่ครับ เรียกว่าไม่รู้จักเสียแล้วครับกับนักมวยที่ขึ้นชื่อว่าแข้งหนักที่สุดนะครับ เก็บเดินเข้าหาครับยับซ้ายครับแซมโค่นยางครับ ฉัดเข้าไปครับทางด้านของนกหวีด ได้น้ำหนักนะครับจังหวะจากโคนครับแน่นตับแน่นตับครับ เดินเข้าหาครับ แซมว่าพลือครับแซมว่าพลือ ว่าพลือแปลว่าว่าอย่างไรครับเดินเข้าหาฉัดขวาไปแซมเริ่มมีอาการโอ้แซมเริ่มยกขาครับ แหมแซมเพรียงเสียแล้วครับแซมดูท่าว่าจะเพรียงเสียแล้วครับเพรียงเสียแล้วแปลว่าเพรียงพล้ำนะครับ เดินเข้าหาครับแข้งขวาครับแซมครับ นกหวีดก็เดินตามติดเลยครับไม่ปล่อยให้หลุดครับอ้าวหมดยกที่1ครับพักก่อนครับ มาเจอกันยกที่2ครับจังหวะนี้ครับ ถีบซ้ายมาครับทางด้านของแซมครับ นกหวีดเดินตามติดครับ แข้งซ้ายสาดไปครับ ทางด้านของนกหวีดครับขอบคุณคลิปจากไทยสตูดิโอด้วยนะครับ แข้งขวาครับฉัดขาโอ้ยถึงกับสถานครับแหมเกือบสะดุ้งโยงครับแซมครับแข้งขวาโอ้จะขึ้นบันเซียนครับโอ้ยฉายไปโอ้แซมได้ยิ้มครับโอ้ฉัดขาอีกทีครับมีบนมีล่างครับนกหวีดฉัดไม่โดนครับแซมครับ นกหวีดเดินตามติดระวังครับแซมครับอย่าเล้าเล้าครับอย่าเล้าเล้าเดี๋ยวได้ล้มยาวถึงยืนครับฉัดขาไปครับแหมเกือบยักหงายครับ เดินเข้ามาครับด้านของแซมแข้งขวานี้ไม่โดนครับนี่ครับโอ้โหเสียท่ายักหงายลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นก็เลยทีเดียวผมจังหวะนี้ เก็บเดินหาครับนกหวีดครับตามบี้ตามติดเลยครับยับซ้ายครับแซมเจอแข้งซ้ายบันเซียนของนกหวีดครับแข้งขวาบันเซียนโอ้โห ทรุดลงไปนั่งอยู่บนพื้นครับ ยกขึ้นไหวไหมน้องบ้าวยกขึ้นไหวไหมยกขึ้นไหวไหมไม่ไหวไม่ไหวครับโอ้ลุกขึ้นไม่ไหวครับยังมึนอยู่เลยกรรมการโบกมือ bye bye เลยครับยุติการชกโอ้ยืนร้องร่ำไห้อยู่ที่มุมเลยครับ โอ้โดนก้านคอแข้งเดียวถึงกับร่ำไห้เลยครับโอ้โห และนี่ครับคือนกหวีดเดวี่ครับ เรียกว่าแข้งนี้สะเทือนนิวซีแลนด์ครับ โอ้ แข้งเดียวเสียวทั้งนิวซีแลนด์เลยครับเรียกว่าไปทำให้ เรียกว่า ชาวต่างชาติที่นิวซีแลนด์ครับได้รู้จักและประจักษ์ในมวยไทยครับ แม่เดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งดีกว่าครับ ว่าจังหวะเมื่อสักครู่มันมาเร็วเสียเหลือเกินครับ ดูครับ จังหวะนี้ครับนกหวีดเดินตามติดครับแข้งซ้ายฉัด ลำตัวไปครับนี่ครับแข้งขวาครับ ลงไปนั่งเครงครับ แม่เราจะลุกขึ้นเราเหมือนมึนลุกไม่ไหวครับมาเหมือนหัวเอามาระวังครับระวังครับเดินนี่ครับโอ้โห ดูอีกครั้งเพื่อความสะใจครับคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้ครับ อันนี้ที่ออกซ้ายไปครับแล้วเหยียบซ้ายไปครับ <clears throat> เราฉัดซ้ายนี่เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับนี่ครับขึ้นขวาครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับ โอ้โห นี่ครับโดนเข้าไปครับแข้งนักมวยไทยที่ได้ชื่อว่าแข้งหนักที่สุดในยุคนั้นนะครับ โอ้ถึงกับยืนล่ำไห้เลยครับ ที่มุมครับ ก็เป็นทางด้านของนกหวีดเดวี่ครับชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่2ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง coachcheirtv ครับ โอ้โหกรามเคลื่อนเลยหรือเปล่าครับ ต้องนวดกรามกันเลยทีเดียวครับ นี่เขาทั้งสูงทั้งใหญ่กว่าครับ ดูท่าว่าเราจะต่อน้ำหนักให้ด้วยนะครับ เพราะว่าสูงขนาดนั้นนี่คิดว่าน้ำหนักน่าจะเยอะกว่าอย่างแน่นอนครับ โอ้โห เอาละครับนี่ครับก็เป็นการมอบรางวัลมอบเข็มขัดแชมป์นะครับ ก็กอดให้กำลังใจกันนะครับสุภาพบุรุษนักมวยไทยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง coachcheirtv ครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ ศัพท์ภาษาใต้ในการพากย์นะครับ หนึ่งเดียวคนนี้ coachcheirtv ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปครับ เราให้เข็มขัดแล้วก็ของเขาก็ได้ถ้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมลากันไปครับ เดี๋ยวรอให้ภาพตัดไปเลยนะฮะ